สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของหัวหน้าจร๊ย CATซิ่งนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สระห้าไร่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เจ๊พึ่งตำส้มตำกับ
กระดาม
เอ่อ สวัสดีนะ
กระดาม
อ๋อ กระดาม อันนี้กระดามเนอะจ้ะ
ปลา
กระดาม แปลว่ากระปู กระดาม โบะละห้อง สงอไตร
ลาบลาบหมู
ลาบ ลาบใส่จรู ลาบเนื้อหมู ต้มปลา ตำส้มตำ อ่า อันนี้ เอ่อ บ่ายแล้วแหละค่ะ แต่ก็ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทงก็กินน้ำกัน แต่
มาม่าเนี่ย
เจ๊พึ่ง เจ๊พึ่งต้มมาม่า <laughs> เฮ็ดให้เขากินแล้วตะของมากินต้มมาม่าคืออยากห่อนๆนะพี่น้องเออต้มปลาก็ห่อนเด้แซ่บอยู่ดอก อืมหัวหน้าประท่านมาค่ะ หัวหน้าข้าจะยืนฝอยอยู่ มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
จุดจวด
อืมแซ่บอยู่แซ่บบ่แซ่บก็บ่แซ่บตัวเนาะแม่นบ่ เอฟ ซี ค่ะ
เอาที่ยังหันอยู่ใส่ละ
อย่าหาไปทางพี่
สู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย
เฮ้ย เล่นพึ่งอะไรจะมาเพลง
มาเด้อ
เพนะ
ละ
โอ้นี่ตาเอ้ยผัก
เฮ้ย
เอาลูกเป้ลูกเป้เอ้ยลูกเป้ลูกเป้ทับอูอาลูกเป้
เรียนรู้เรียนไปเลย
เอออะยบายตัวบงเธอมันเต้นตัวเออ
เอามันก็มันก็คืออยู่เลยล่ะ
มาเด้อค่ะเอฟ ซีค่ะ
บัว จัดเลย
บัมเธอมันเต้นนั่นน่ะมันบ้านอ่างอยู่นะบ้านอ่างเหย
อืม มาท่านเด็ดพริกอยู่
ไอ้พี่ก็แล้วลูกยากเลยนี่
ตาพริกปลาอันปิ้งน้ำหลกละ
เอาไปให้เอฟซีเบื้องนั้นนั่นแน่ปลาย่างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะก็
นี่มารอบนี้
นี่แหละชอบ
ฮะ
เออ
นี่นะรอบหนึ่ง
เออ
เออคืออยู่งั้นเหรอ
มาลามากินมากหอนๆเนี่ยอ่ะ
มันดีสมอนอยู่ตรงไหน
เออเป้น้องมือน้องมือ
มันนะ ได้แล้ว
เอ๊ะ
ได้แล้ว
เข้าเข้ากระเป๋ามาจากไหน
เราก็สาวมาจากบ้านยาย
เอามา
กินเป็นไหมที่สามเนี่ย
กินตีนเสียบ
เจ็บกิน
ตัวทหารมาเด้อนะ
ไม่ได้ทำ
เออนี่
ฮะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
ต้องมาคือไฟหนู
มามามา
มามามาครับมา
กินข้าวน้ำกัน กินข้าวละมาแล้วกินข้าวกับยายมาแล้วไปเรียนก็ได้ไปไข่เถอะ
มา
เรื่องโลกใจอยู่พญานาค
คนหนึ่งไหม คนแค่นี้อ่ะ
ไม่อยากให้มันบอกไว้ไหม
แต่
ใจเย็นลูกพี่ใจห้อนหลาย
แต่เครื่องนี้พังปุ๊บมีทาเอาเครื่องหกสิบใส่เลยนะตุ้ยครับ
โอ้
ก็เอาเหยหนู จะเลยหนูเครื่องเหลือหนู จริงเบิ่มพิษทุกหน่วย
น้ำกินค่ะ
แซ่บครับแซ่บ
ข้าตาสำลัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็บผึ่งข้าตาอันสำลักว่าจะไปกินน้ำนะ นี่ ได้ปลา ปลาขาว
โอ้ย
นี่ค่ะ จวดพี่น้องค่ะจวดจวดฮอนๆค่ะ ครัวเจ๊พึ่งค่ะครัวเจ๊พึ่งเคลื่อนที่ โอเคบอค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะข้าวเที่ยงข้าวแรงหัวหน้าวาสิมาแอลเนียอยู่นี่ละเด้อค่ะ อืม
ตอนเย็น พาเอฟ
มา
ซี มา
เล่น
นอนเฝ้าด้วยกันเด้อ
เออมาเล่นกับหัวหน้าโจยนะเด้อสิ มันนี้กินข้าวกันยายบัวค่ะนี่ยายบัวมานำแฮะ
ต้มปลาน้อยครับปลาใหญ่ยังไม่ทันได้
<laughs> ต้มปลาหน่อยๆไปก่อนน้อยๆนี่ละแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ
จำเครื่องใช้ทงมันมุ้ย
เอาจงมา
เอานี่ออกตามนั่ง
เอาคนยังหาเพิ่นเห็นอย่าง
ย่างมาแล้วย่างมาแล้ว เออยายน้อยดูไปแจ๊บ
มันไม่เอาเอาข้าวให้ละ
เอาให้น้อง
เออก็ถ้ามันโยมเหมือนหนูไอ้เนี่ยจำดูโอย
ไป
เอา
เออ
กินสนิทกันเวลาอยากก็ยังเอาอีกแถมหลายๆ
มันนี่ มันนี่เขาไปทำบุญเข้ามาเฮ็ดบาป
เออเฮามาเหตุงานอย่าบางสัน
ผู้ใดไปทำบุญ
เขาไปอันแห่
จะกิน
แห่หินแห่ทรายนี่
ดินใส่เป็นดิ ไปบ่เห็นดิ วัดอยู่ข้างทางไหม
ยายหน่อยไปแต่เสาร์ก็ท่านโฮม
กินเกินตัง
อืม
พอแล้ว
อ่ะ
สะเดย
อิ่มแล้ว
มามาเนี่ย
ไม่กินน้อยเถอะวะ
ต้องตายเลย
ไปเหรอ หน้าทุ่มไม่รถเลย
สะเดย
กลุ่ม
ได้นั่นเที่ยรถทุกหลาโจ้ย
<laughs> มาตามมา
รุมเลย
อืม
อ่ะ
ไตรตู้เงียบ
เย้
มองเล็กใน
ไอโจบะต้มปลาหน่อยละแซ่บ
เออตาม
อืม
ต้มยำโยยุ
หนู
นางบ้านยุบ
เรียกนะเนาะ
มกงองงอง
เอาเลยเอาเลย
ตามเป็นมีเป็นด้วย
เก็บที่นี่โรครำทุ่มนี้น้องมันฆ่ากันเลยดู
แต่เจ๊เจ๊เลย
อืมติดลูกตีเม็ดเนาะ
เลยบ้านน่าเฮ้ย
ลาบที่ไรละคน ลูจีเหรอ
กินทำนี่แหละ มันทำไมไม่ต้องเฮ็ดหน้าน้องว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าบ่เป็นเพิ่นบ่กินหลายดอกเพิ่นว่า
มึงกินแต่กับแต่แก้มมึงสั่นน่ะ
แบบที่มุ้ย
ผมมามาเลยจริง
ที่บ้านน้อง
เติม
ไปอันไม่ดีอ่ะ
เด้งแต่กีเนาะ อันบ่กินยาแก้ปวดก็ล่ะ
ร้อยไอ้กินยาแก้ปวดไหม นี่ปิ้งปลาน่ะ เอ็งเป็นอะไร
กำลังพยายามใส่สมองที่เพิ่น
ก็ไม่เคยเจอบางที่บ้านเนี่ย
เอออยู่ไปเนี่ยคุณเจ้าบ้านเองนะ
เมื่อวานก็บ่ได้กินไอ้โจ้ก็บ่กินเด้เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าตื่นมาเพิ่นว่าได้หยังกินอุ้ยแกงเนื้องัวใส่อันบักฮุง ย่างแซ่บเลยบัดสิเพิ่นว่าจั่งใด อู้กินบ่เป็นดอก
เจอที่ได้ยินอยู่
ก็อยู่นั่นล่ะยายหน่อยอุ่นมื้อเช้าโอ้มื้อคืนก็เฮาว่าอันทุ่มกว่าเนาะก็เลยมาลุกมาอุ่นไว้ มื้อเช้าตื่นมาอีกก็อุ่นไว้
นะคะจะงานโง่จัง
มันน่ะเฮ้ย
นี่แบบบ้านบ้างอันนี้ความสันมันยิงมึง
อืมเนาะ
อ่า เต้ต้องบางอนุ อีกอย่างหนึ่งน่ะทางตู้น่ะ
อ่ะก็บางมือสั่นไหมอีตู้เต๋อ
ไฟตุยเนี่ยกันบังไฟตุยเลย
ตัวนั่นแหละมักนั่นแหละ
อันนี้มันต้องเนี่ยใจกูเนี่ยนี่
ได้ดักมาเต็ม
เมื่อใจอันเนี่ยนี่
เป็ด
การลงทำความเต็ม
เป็ด
แต่ตอนนี้เลย
แต่ไปปู้เลย
อืมโอเค
เขาคือแมว ดมเอา
อืมดมเอา
กูบอกอยู่เลยมั้ง
เขาทับพี่เดียวกินบ่เบิด
ดูแล้วมันห่วยหรอ อยู่อ้อย
เราซื้อโมเดลสี ใจจริงรับเจ้าเที่ยเลย
ไปอัง
เราเดียวที่ไทย
เลยจานวะ เราได้แจ้งยัง
นั่งโทษจะบังเอ้ยแม่งกำลัง แม่งกำลังจี้ยมหา ใหญ่
ฮะ
ทหารจีโอจีเนาะ
ตีน้อยลูก
จีจี
น้อยหลับ
จีจีหน่อยเกียนะทหารนะ
พอหน่อย
ที่ห้าหมื่นเกิน
perfect โอเคบอพี่น้องแซ่บ หอนๆเลย
บายจีเลย
เดี๋ยวเพิ่งใส่เกียร์ลงเหยาะๆแล้วก็เอาไปปึ่ง อืม perfect
เดี๋ยวมันหนูก้อยก้อย
ไม่
เลย
นี่อันนี้แหละ
มาตะมงบ้านเองบัวเองบ้านไหนเองต้องพืชเลย
บ้านด้วย
สี่สอง
บ้านเจลา
บ้านเพื่อนนี่
อืม
เนี่ยใส่ในกว่าดิ
บ้านเต็มเดิน
ลุงบัวว่ามีแต่ปลาตาบอด มันไม่ได้ยินหรอลุงบัว
แม่ตรงๆนะ ไปเป็นจึง
จะไปเซ็น
ลุงบัวว่ามีแต่ มีแต่ปลาตาบอดเท่านั้น
เคยตะลุจบเลิกจบเลิกเราหน่วยบัดปีไงเอ้ย ตะลุ นัดตะลุย้ำเลย ตะลุดาวแล้วค่ะคนเดิมเพราะดาว บางนัว
อืม
มันจะบ้านคนเลี้ยวเลย เออ
คนทำงานเร็วๆนะ
เออ
เล่าเล่า เล่าหน่อย
คนจะเห็นเขา
การดูบางเขาโน้ผมมองบางเราเรื่องเขาโน้
หัดตู้อะไร
เมียบักกลางกับเล่ากัน
เรื่องอะไร เรื่องของ
เขาหูจักซื้อมันบักนี่ เขาซื้ออย่าง ลูกตะเปรี้ยวที่แต่งมานี่นะ
ไปมาจมนะ
น้องน้องน้องไม่งาม
จ้ะน้องแม่งามสอง
ไอ้ยะ
ซื้ออย่างตาซื้ออย่าง
นำนำนำ
เอาเองเองไม่เอง เองไม่ไม่รู้แล้วยายจะรู้นี่
บอกแล้ว
พี่จ้ามันกินได้อร่อยอ้าวนี่เอาอีกจ้า
บอแล้วแหกตอน
เออพอก่อนพอก่อนพอว่าพอก่อน
คือปลามันเหลือเลย
ตักตักให้ใหญ่เลยตักเลย
อี
เยอะบอลลองจริงไง
เธอไว้จังจังไง อ้าว
อืมอืมอืมมีคนบาแสบเลยเด้อประธานนี่จ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เจ้าเอลิน
อืม
ของพันปีที่ไงโอ้เจ้าเอลิน
พี่น้อง
อืม
อันนี้อีกอย่างหนึงเนาะอืม
คือเรือ
พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ เขาละหมากเด้อ เขาละหมากพี่น้องจ๋า
บ้านเดิม
ทำไมเขาว่าอะไร
ผมพันกี้จะให้ฮุบเหรอพันเอเป็นยังไงเนี่ย
นะ ละหมาก คอมเมนต์กี่ท่านละมะนี่ละมะแปมแปมเด้อจ้ะ
ภาษาไทยเขาเรียกข้าวละหมา
ข้าวหมาก
ข้าวข้าวหมา
อืมข้าวหมากนี่แซ่บหวานๆน้ำกันเนาะค่ะโอเคค่ะ
ลาบเขางานนี่
ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะเนาะขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊พึ่งเนาะ
เขาลาบแซ่บเนาะ แต่ลาวลาวนี่จ้า
ก็เจ๊พึ่งโอ้หนู
อืมบ่พอ
มาแล้ว
ปูมาแล้วโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจ๊พึ่ง
ไปลืม
ก็ไม่
จะมาอัปเดตให้เห็นใหม่อีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
บ่สิไหม